อยู่เลย ยายนางเมืองอีหลายอยู่ ไปเที่ยวบิ๊กซีหัวตะมามึงหัน
เขาเป็นไงอ่ะเป็นจมูก
เอ้า
พี่ใจมาดูที่เร็ว
มันเป็นจมูกจมูกอะไรอะลูก
จมูกไปแล้วอ่ะของเก่งเขาเพิ่งเอาจมูกไป
อ๋อเหรอ เหรอ
แล้วก็เจ็บ
เหรอ เออให้น้องดูด้วยนะลูกนะ
มันแสบตาอยู่กับแต่พลอย
โอ้ยแล้วตัวเองไม่แสบเหรอ พูดอะพูดอะพูดอะ พูดอะพูดอะ ไปตามวิ่งวิ่งตามเขาไปไม่เพชร อาทิตย์มาอยู่นี่อาทิตย์มาอยู่นี่มา โอ้ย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 โอ้ โอ้ โอ้โอ้ยมีเพชรมีเพชรช็อต
นี่แดงพี่ว่าที่หัวกระบอกอ่ะ
ตีหัวมากไหมตีหัวตรงไหนอะลูก โอ้โหตีนิดเดียวเหรอลูก
ทีนิดเดียว
ตีนิดเดียว สวัสดีค่ะ
หนูกลัว
แต่น้องเพชรน้องพลอยสวัสดีค่ะเอ้าใครตามมาเนี่ย
พลอย
พลอย
มาทำโป๊หนูนะ
อย่าโป้หนูนะ โป้หนูนะ
จะได้มาที่กิกา เรียอยู่เก อย่าได้อย่าลองกิเก อย่าได้อย่าลองกิเก
โอ้ยเพลงอย่าง
เกยี่เกกิเก
กีกีโกกีเก เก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  อยู่บ้านเลขที่ว่าถือกับ
หอมดูสิ
หอมดูอะไรลูกหอมหอมตรงไหนลูก โอ้ยหอม เหม็นอะไรอ่ะ
ตาเล็กเดิน
ไปกันหน่อยเจ้าดม
เออ
มาดีวะ
ว่าดี เหม็นน้ำลายอ่ะ ป้าดร้านเนียง พ่อ ไม่ย้ายดมเบิ้งขาเจ้าของ
พ่อใครมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
ร้องเพลงร้องเพลงพ่อบอย ให้ฟังหน่อยเด็กๆอ๋อคนที่จะบอกว่ารักนั่นเหรอ ระวังลูกระวัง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 
ตอนแรก
ว่าอะไรนะบอกมา
คนที่จะบอกว่ารักแล้ว no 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 หนูอย่าไปนะไม่เคาะเอามาเอามาลูกเอามาให้ยายเก็บแล้วเลยเลยเลยน้องเพชรน้องเพชร เนี่ยมันจะหายลูกเห็นไหมนี่มันหายแล้วเนี่ย มันมีอะไรมั่งอะเนี่ย มายายดูสิ มายายดูสิมา ใช่ไหม
จะเสียนะลูกแกเลย
โอ้
โอ้ย
โอ้โห เออ อันนี้มันอยู่ไหน เดี๋ยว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 
โอ้ย
ไม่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  มามามา มันจะพัง
เอามานี่
เออ